ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานี Banpong ในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่ 31 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
989เรียบร้อยครับ แล้วครับ